สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเซนเซอร์ LTH 200 นะครับ ก็คือเซนเซอร์แสงบวกกับ temperature แล้วก็ humidity ในตัวเองนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็น outdoor นะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Pro ในการอ่านนะครับ วิธี config ก็ไม่ยากนะครับ เข้าไปที่ connection แล้วก็เลือก serial port แล้วก็เลือก COM port ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ Baud rate 9006 data bit จะเป็น 8 parity none แล้วก็ soft bit 1นะครับ กดโอเคเข้าไปจะเข้าสามารถอ่านได้เลยนะครับ indicator 0จะเป็น temperature ครับ ขออภัยครับ เป็น humidity เนาะ indicator 2 1จะเป็น temperature ครับค่าได้ด้านขวานะครับจะเป็น integer เราต้องเอาไปหาร 10 ก่อนครับถึงจะใช้ได้ ค่าจริงๆก็จะคือ 49.4 ครับ humidity temp จะเป็น 2 29.1 เนาะองศาเซลเซียส indicator 8 จะเป็น light นะครับ ค่าแสงเนาะตอนนี้อยู่ที่ 200 ลักซ์นะครับ ตอนนี้สามารถอ่านได้ปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ